สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Noom Hotty อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Dragon Mania Legends นะครับผมหรือว่าเกมมังกรของเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ สกิลมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับผมว่ามันจะโหดแล้วมันจะเกรียนขนาดไหนนะครับผม ซึ่งสกิลมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะเป็นสายเขาเรียกว่าสายเพิ่มพลังเอฟเฟกต์ด้านบวกนะครับผมโดยมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอฟักไข่มังกรศักดิ์สิทธิ์ของผม ตัวนี้ที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ก็คือเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์สายสำหรับสายฟรีนะครับผมสายฟรีทุกคนมีโอกาสได้นะครับ ผมสามารถได้ได้ทุกคนเลยถ้าขยันเล่นนะครับ โอเค เป็นน้องมังกรเฮอร์มิสนะครับ น้องไม่มีถ้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวขออยู่ในถ้ำตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ เป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ตัวที่สองของผมนะครับ ที่ผมมีนะครับ โอเคนะครับ ส่วนสกิลมังกรนะครับผมก็ อืม โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สกิลมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมกดตัวที่ผมอัพไปแล้วให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ก็คือมันจะมีตั้งแต่ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผมเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเพิ่มมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามระดับความสูงของเลเวลพลังสกิลนะครับ อย่างปัจจุบันนะครับผมก็คือจะเป็นเลเวลหกนะครับ เลเวลหกเนี่ยมันจะมีให้เลือกสองสกิลนะครับผม โดยสกิลแรกเนี่ยจะเป็น เพิ่มความเสียหายอ่ะถ้าเป็นเลเวลห้าก่อนเลเวลห้านะครับ มันจะเป็นสร้างเพิ่มความเสียหาย โบนัสความเสียหายก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของผู้ใช้พลังนะครับ แล้วก็จะเป็นได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลาสอง turn นะครับผม อันนี้จะเป็นสกิลเลเวลห้านะครับ ส่วนถ้าเป็นเลเวลหกนะครับ มันจะเป็นอ่าเปอร์เซ็นต์มันจะเท่าเดิมนะครับ ก็คือจะเป็นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังของพลังโจมตีมังกรผู้ใช้นะครับ แล้วก็พลังชีวิตเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลาสอง turn นะครับ โดยถ้าเกิดอัพเป็นสกิลด้านขวาก็คือจะเป็นพรทั่วถึงตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่มให้กับสมาชิกในทีมทั้งหมดเลยนะครับ มังกรอีกสองตัวจะได้เอฟเฟกต์ตัวนี้ไปนะครับผม ส่วนถ้าเกิดเป็นด้านซ้ายนะครับ เป็นพรยิ่งใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราใช้ใส่ตัวไหนเนี่ย มันจะเพิ่มแค่ตัวนั้นตัวเดียวนะครับ แต่ว่าโบนัสมันจะเพิ่มจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนพลังชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ระยะเวลาก็จาก สอง turn กลายเป็น สาม turn เลยนะครับผม แต่ถ้าถามว่าอัพ อัพอันไหนดีนะครับ ผมแนะนำว่าอัพเป็นพรทั่วถึงดีกว่านะครับผม ก็คือมันจะทำให้พันธมิตรเราก็คือเป็นเพื่อนเราอีกสองตัวเนี่ยที่เป็นมังกรในทีมเราได้เอฟเฟกต์ตัวนี้ไปนะครับ ก็คือ ค่อนข้างเกรียนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาเล่นให้ดูนะครับว่ามันเกรียนยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาสู้ด่านธรรมดาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูว่า มันเพิ่ม เยอะขนาดไหนนะครับ มันเกรียนขนาดไหนนะครับผม เริ่มด่านหนึ่งนะครับ มันค่อย มังกรเราค่อยจะไม่ตายนะครับ มันค่อยจะเห็นภาพชัดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อืม ถ้ามันไม่อยู่ในถ้ำมันก็ มันก็จะไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเอามังกรศักดิ์สิทธิ์ออกมาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวย้ายน้องตัวนี้ไปก่อนนะครับ ย้ายได้ไหมเนี่ย ย้ายไม่ได้อีก ย้ายตัวนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ ย้ายไปบ้านพักนะครับผม โอเค อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกมานะครับ มังกร วางได้ไหม วางได้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ อ๋อ มันยังเพิ่มไม่ได้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันเกรียนขนาดไหนนะครับ ก็คือเหมือนกับ พลังโจมตีนะครับผม อ้าว ทำไมเลือกไม่ได้ อ้าว ทำไมเลือกไม่ได้อะ งง แป๊บหนึ่งนะครับผม อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ลองดูว่าเลเวลสองจะ จะลุยได้หรือเปล่านะครับ รอดูเลเวลสองนะครับ จะลุยได้หรือเปล่า ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ช่างมันขี้เกียจดูแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับผมผมจะเอาเป็น มังกรที่เลเวลน้อยที่สุดของผมนะครับ ก็คือเลเวล เลเวลเจ็ดไหม ตัวนี้อ่ะเรียบร้อยนะครับ เป็นมังกรเลเวลเจ็ดนะครับผมก็คือจะเป็นมังกรตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า มันจะเกรียนขนาดไหนนะครับ skill นะครับ อ่ะมาสู้เลยนะครับอ่ะปกติปัจจุบันนะครับมังกรดูนี้นะครับมังกรอ่าตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรมังกรละอองดาวของผมนะครับพลังโจมตีอยู่ที่สองร้อยสิบสามนะครับส่วนเลือดเขาอยู่ที่หกร้อย ยี่สิบนะครับ ส่วนถ้าผมใช้ buff พลังมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ พลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นกับมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับยิ่งมังกรศักดิ์สิทธิ์เราเลเวลเยอะเท่าไหร่นะครับมังกรอีกตัวหนึ่งก็จะได้ buff ที่รุนแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่เพิ่มพลังชีวิตเนี่ยมันจะขึ้นกับมังกรที่เราใช้ใส่นะครับไม่ได้ขึ้นกับมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีนะครับไม่ว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์เราจะเวลเยอะแค่ไหนนะครับเลือดที่มันเพิ่มขึ้นที่เราใช้ buff ให้เนี่ยก็ไม่ได้เยอะตามนะครับผมก็จะเยอะตามขึ้นกับมังกรตัวนั้นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันจะได้เห็นภาพนะครับ อ่ะดูนี้ครับผมพลังโจมตีอยู่ที่สองร้อยสิบสามนะครับส่วนเลือดอยู่ที่หกร้อยยี่สิบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ buff นะครับ ใช้ buff ให้ดูปุ๊บ โอเค อ่ะมาดูพลังโจมตีของมังกรละอองดาวผมนะครับ หกสิบห้าจุดหกเก้า ข้างล่างนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับน่าจะเป็นพันล้านนะครับส่วนเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นจากหกร้อยยี่สิบกลายเป็นเก้าร้อยสามสิบเห็นไหมครับว่าเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดเดียวนะครับแต่ว่าพลังโจมตีเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจากพลังโจมตีแค่ไม่แค่หลักร้อยนะครับจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมเอาระดับหนึ่งนะครับจะได้เห็นช้าๆเห็นชัดๆนะครับ อุ้มหกสิบห้าจุดหกเก้าพันล้านนะครับผม คือมังกรเลเวลเจ็ดโจมตี หกหมื่นห้าพัน ล้านนะครับผมก็คือเยอะมากนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างเกรียนระดับหนึ่งเลยนะครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดู พลังโจมตีมันว่ามันเป็นพลังโจมตีมันจะสวยหรือเปล่านะครับ หลายคนอาจจะยังไม่มีนะครับก็ แนะนำว่าถ้ากิจกรรมรอบหน้ามาก็ขยันเล่นนะครับรับรองว่าได้แน่นอนนะครับอันนี้เดี๋ยวมาดูพลังโจมตีว่ามันสวยหรือเปล่านะครับ มันจะนี่ครับเรียกแสงมาจากท้องฟ้านะครับโจมตีใส่หายเลยนะครับผม โอเคนะครับเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับหก หกหมื่นห้าพัน ล้านใช่ไหมครับหกหมื่นห้าพันล้านนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ตาสัญลักษณ์ตัวนี้เข้าไปนะครับ ติดตั้งตาสัญลักษณ์นะครับ จะเป็นตาสัญลักษณ์มหัศจรรย์นะครับ ก็คือเอฟเฟกต์ด้านบวกที่มังกรตัวนี้ใช้จะรุนแรงขึ้น สามร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเพิ่มขึ้นเยอะอีกหรือเปล่านะครับ อ่ะ มาลุยกันเลยนะครับ อ่ะ ที่ผมเลือกด่านต้นๆเพราะว่าไม่ให้มังกรมันโดนโจมตีตายก่อนนะครับ เพราะว่าเลือดมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ มันจะเป็นเพิ่มขึ้นแต่พลังโจมตีนะครับ ที่มันโอเวอร์โอเวอร์นะครับ โอเค อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับ จาก สองร้อยสิบสาม นะครับ ดูพลังโจมตีนะครับ สองร้อยสิบสาม นะครับ แล้วก็เลือด หกร้อยสอง นะครับ อ่ะ นี่ครับ บัฟมานะครับ อ่ะ มาดูพลังโจมตีนะครับ กลายเป็น หกร้อยหกสิบหกจุดหนึ่ง นะครับผม ข้างล่างตัวที่เรามองไม่เห็นน่าจะเป็นพันล้านครับ ส่วนเลือดก็เพิ่มจาก อ่า รอบแรกที่มันไม่มีตาสัญลักษณ์นะครับ ก็คือเพิ่มไปเป็น เก้าร้อย ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอใส่ตาสัญลักษณ์ไปปุ๊บกลายเป็นเลือด สองพัน นะครับ ส่วนพลังโจมตีเนี่ย หกหกหก นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ จริงๆด้วย หกร้อยหกสิบหก นะครับ จุดหนึ่งนะครับ พันล้านนะครับ หรือว่าถ้าตีเป็นตัวเลขก็คือ หกแสนล้านนะครับผม หกแสนล้านเลยนะครับผม ก็มังกรแค่เลเวลเจ็ดนะครับ โจมตีถึง หกแสนล้านนะครับผม ก็อันนี้ก็คือจะเป็นระดับ เขาเรียกว่าเป็นความ ความโกงของพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าเกิดเราปั้นเป็นตัวหลักก็จะทำให้เพื่อนอีกสองตัวนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวผมลองใส่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งใส่เข้าไปนะครับ เป็นเลเวล เลเวลสิบสามนะครับผม พลังโจมตีอยู่ที่ เก้าร้อย นะครับ มาดูกันนะ พลังโจมตีอยู่ที่ เก้าร้อย เลือดอยู่ที่ ห้าพัน นะครับผม ใช้ไปปุ๊บ ใช้ใส่ตัวไหนก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันหมดทุกตัวเลยนะครับ โอเค อ่ะ มาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็ หกแสนล้านนะครับผม หกแสนล้านเลย พลังโจมตีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ หกหกหกจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ หกแสนล้านเหมือนกันนะครับผม ส่วนเลือดก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หมื่นเจ็ดพัน นะครับผม นี่แหละก็คือเป็นความโหดของมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ก็เหมาะกับการปั้นมากๆนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็รีบๆหาเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม สวัสดีครับ